ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่วันที่ สามสิบ นะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆ เป็นประเด็น เป็นประเด็นนะ เพื่อจะได้เป็นการประหยัดเวลา และจริงๆผมเนี่ยทำได้เยอะมากนะ ถ้าทำแบบนี้ ประเด็นคิดปุ๊บก็พูดปั๊บอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถ้าจะเตรียมเนื้อหาสาระก็เป็นเรื่องๆไปอย่างเงี้ยนะ น่าจะเกิดผลสูงสุด มันมีประเด็นที่น้องรุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล ได้ไปถามคุณชัชชาติกรณีหนึ่งหนึ่งสองนะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจมากนะ น่าสนใจมาก คือเราก็ต้องยอมรับความจริงว่า การชนะการเลือกตั้งของคุณชัชชาติเนี่ยครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงสนับสนุนของคนฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยเยอะ แล้วในขบวนเสื้อแดงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีจำนวนไม่น้อยนะ โดยเฉพาะที่ก้าวหน้าเนี่ย แตะไม้แตะมือกับรุ่นลูกรุ่นหลาน ที่ตั้งใจนะจะเรียกร้องหาสิทธิเสรีภาพ ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน แล้วเอามีบางส่วนเนี่ยก็ถึงขนาดว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะต้องปฏิรูปตัวเอง ดังนั้นเมื่อกระแสมันมาเนี่ยนะ น้องๆลูกๆหลานๆเนี่ยเขาก็คงอยากจะไปสอบถามกับผู้ที่นะเป็นตัวแทนประชาชน โดยเฉพาะยิ่งในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ตามข่าวเนี่ยนะฮะ อันนี้เอาจากรายงานข่าวของเอ่อมติชนนะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า คือเมื่อวาน จริงที่เมืองไทยก็เป็นวันซืนละนะครับ ที่สวนครัวองุ่นซอยทองหล่อ สามนะก็มีตลาดนัดราษฎร มีการจัดเสวนาทอล์กทอล์กเรื่องเล่าหลังกรงขัง โดยซีจันทนาวรากรสกุลกิจ แล้วก็นายบุรินทร์อินตินนะครับ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ก็มีการแสดงและจำหน่ายสินค้าต่างๆนะ ทีนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเนี่ย คุณชัชชาติ ซึ่งเป็นตอนนี้ก็เรียกว่าว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็ไปปรากฏตัวในงาน ก็ทราบว่าคุณชัชชาติกำลังจะเดินทางเข้าบ้าน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสวนครัวองุ่น เพื่อเตรียมตัวไปงานแต่งงานระหว่างทางก็เห็นมีกิจกรรมก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ก็ไปทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่มาออกร้านอุดหนุนสินค้าเช่นน้ำมังคุดและก็ทอดมันเป็นต้น ระหว่างที่คุณชัชชาติเดินทักทายประชาชนอยู่นั้น คุณลูกพีชนะครับรพีพรได้เล่นเพลงท่อนหนึ่งซึ่งร้องว่าลาออกสักทีลาออกสักที ก่อนจะรีบบอกว่าไม่ได้หมายถึงนายชัชชาตินะ พร้อมร้องท่อนต่อไปว่าลาออกสักทีอยู่มาแปดปีลาออกสักที ทำให้คนที่มาร่วมงานหัวเราะชอบใจ ช่วงหนึ่งพิธีกรได้เชิญคุณชัชชาติกล่าวกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึงการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ในอนาคตเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถูกกฎหมายควบคุมไม่ให้จัดกิจกรรม คุณชัชชาติกล่าวว่าบ้านตนอยู่ใกล้แถวนี้ซึ่งเดินผ่านไปมาตลอดก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทรงคุณค่า หากได้อ่านนโยบายของตนก็จะเห็นว่ามีนโยบายเรื่องการจัดพื้นที่สาธารณะเพื่อให้แสดงออก หากได้อ่านนโยบายของตนก็จะเห็นว่ามีนโยบายเรื่องการจัดพื้นที่โทษทีนะ โดยจะให้กระจายหลายๆที่เพราะเห็นว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเรา ซึ่งพรบการชุมนุมมาตราเก้า หน่วยงานราชการสามารถจัดพื้นที่ให้ประชาชน ชุมนุมแสดงความเห็นได้นั่นนี่คุณชัชชาติแกกล่าว แกก็บอกต่อว่าความเห็นส่วนตัวคิดว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงชัยชนะของตนนะแต่หมายถึงชัยชนะของพวกเรามากกว่า ตนว่าเรามีพลังขึ้นและเชื่อว่าเวลาอยู่ข้างพวกเรา เชื่อว่าสถานการณ์จากนี้จะค่อยๆดีขึ้นจะเริ่มที่กรุงเทพนี้ก่อนเช่นการแสดงความเห็นและการยอมรับความคิดเห็นต่างๆโดยเริ่มต้นจากความหลากหลายทางเพศคนมีหลายเฉดสีความคิดทางการเมืองก็เช่นกัน ก็ เอาก็สรุปว่าคุณชัชชาติก็ นะ ก็เรียกว่าเรียกคะแนนจากคนรุ่นใหม่ด้วยจะเปิดพื้นที่ให้ แอล จี บี ที คนหลากหลายความคิดเห็นมาพูดคุยกัน แกบอกต่อว่าเราไม่ใช่คอมพิวเตอร์และพื้นที่อย่างนี้จะทำให้เราเจอตัวตนและได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ซึ่งผมยืนยันตามนโยบายว่า จะหาพื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพ ให้พวกเราสามารถมาแสดงออกและเอาของมาขายเป็นแหล่งกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ แต่การจะทำกรุงเทพให้ดีขึ้นผมไปคนเดียวไม่ได้ ต้องไปเดินไปด้วยกันผมเชื่อว่าเราจะเป็นผู้นำแห่งความหวังให้กับพวกเราได้ นะครับ ก็คุณชัชชาตินะครับทีนี้จากนั้นเนี่ยนะน้องรุ้งซึ่งอยู่แถวนั้น กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ถามความเห็นคุณชัชชาติถึงประเด็นการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับนะ ก็เรียกว่าโยนเผือกร้อนให้เลยนะ คุณชัชชาติก็กล่าวว่าอย่านำมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยก พูดอย่างนี้ นะครับ พูดถึงใคร ตนมองในแง่ของผู้บริหารที่การบริหารจะต้องมีความละมุนละม่อมในระดับหนึ่ง ดังนั้นต้องมีวิธีการค่อยๆปรับ การจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะกลาย จะกลายไปเป็นอีกขั้วหนึ่ง นะครับก็แปลว่าจริงๆเนี่ยคุณชัชชาติพูดถูกทุกอย่างเลย จะบริหารกรุงเทพเนี่ยอยู่ๆมาพูดเรื่องประเด็นหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็บอกผมจะสนับสนุนให้เลิกประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเขาเรียกผิดที่ผิดเวลา ผิดที่ผิดเวลา ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะตอบคล้ายๆคุณ ชัชชาติ ในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย เปิดเรื่องสิทธิเสรีภาพแสดงความเห็นได้ แต่เรื่องการเลิกมาตราหนึ่งสองนะ มันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งจริงๆนอกเหนืออำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรเป็นเรื่องของรัฐสภาด้วยนะ แล้วจริงๆก็เป็นเรื่องของคนไทยทั้งชาติ ต้องมาพูดคุยกัน นะแต่ยืนยันนะถ้าเป็นผมเป็นคุณชัชชาติก็ยืนยันว่าเรื่องสิทธิเสรีภาพในการพูดจานะ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนสามสิบมาตรานั้น ผมจะยืนยันว่าอันไหนที่เป็นสิทธิ์อันพึงมีพึงชอบตามรัฐธรรมนูญซึ่งเราก็ล้อตามปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ย ผมจะเข้าไปนะดูแล แล้วก็ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็แน่นอนรัฐธรรมนูญไทยเราก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องความมั่นคงของชาติบ้างอะไรบ้างเนี่ยซึ่งนี่เป็นเรื่อง บทสนทนาในสังคมไทยที่ต้องพูดคุยกันต่อ นะครับผมคงจะไม่นะ ไม่ไม่ถึงกับนะประมาณคุณชัชชาติซึ่งอาจจะห้วนไปหน่อยนะเท่าที่ผมดูนะ นะ แกพูดนะ คิดว่าต้องเริ่มจากการไม่เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง อันนี้ใครเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะอันนี้ต้องถามย้ำอีกทีหนึ่งแล้วค่อยๆพัฒนาไป ค่อยเป็นค่อยไป ผมเป็นผู้บริหารจะต้องมีวิธีในการสื่อสาร เข้าใจนะพูดแล้วเข้าใจนะอย่างผมนะผมก็อดทนมาแปดปีเหมือนกันแกก็โดนเหมือนกัน แต่เราต้องมียุทธศาสตร์ในการเดิน นะ ภาษาอังกฤษประโยคหนึ่งบอกว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือทำตอนที่เย็นแล้ว นะครับทำตอนที่ใจเย็นแล้วสถานการณ์มัน นะ คลี่คลายไปแล้วประมาณอย่างนั้น อย่าเอาความโกรธแค้น ความโกรธความแค้นมาทำ นะ ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ทำนะทำตอนเย็นทำด้วยสตินะ การยกเลิกในความเป็นจริงไม่ง่ายนี่แกก็พูดถูกนะ แต่ขออย่านำมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับ เครื่องมือทางการเมืองถ้ามองว่านะฝั่งเผด็จการคสช นั่นเขาใช้แน่เด็กๆถึงโดนจับ ถ้ามองว่าหนึ่งหนึ่งสองคือเครื่องมือทางการเมืองของสถาบันกษัตริย์นั่นถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด็กถึงโดนอย่างที่เขาโดนวันนี้เขาก็มาถามคุณชัชชาติคงไม่ได้หวังอะไรมากอาจจะรู้อย่างที่คุณชัชชาติอธิบายมา แต่ก็อยากจะให้ปรากฏก็เป็นการเดินเกมทางการเมืองคุณชัชชาติก็ต้องเล่นนะเมื่อ ลูกเทนนิสถูกตีมาที่คอร์ตตัวเองก็ต้องตีกลับไปนะ ขออย่านำมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เราเริ่มกันตรงนี้ก่อนดีไหม เวลาอยู่ข้างพวกเราพี่น้องเห็นไหม เวลาอยู่ข้างพวกเรา คือต่อให้คุณชัชชาติตอบได้สะใจพวกเราเนี่ย นะครับได้คะแนนจากพวกเราเนี่ยเขาจะเสีย นะครับเขาจะเสีย คุณชัชชาติที่ได้คะแนนมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เสียงของคนเสื้อแดงหรือคนฝั่งก้าวหน้าฝั่งสามนิ้วซะทั้งหมดนะอย่าลืมว่ามันมีพวกที่อยู่กลางๆคนที่ นะไม่ไม่ประสีภาษาทางการเมืองหรือไม่สนใจทางการเมืองหรือไม่อยากจะเลือกข้างทางการเมืองเนี่ยเขาก็ นะครับเลือกคุณชัชชาติเพราะอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงณเวลาอย่างเงี้ยเอาอย่างงี้นะผมจะบอกน้องๆต่อให้คุณชัชชาติตอบสะใจพวกเราได้คะแนนเต็มสิบ ผลดีไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยนะ ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยไม่ทำให้ขบวนเราโตไปกว่านี้ ไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราต้องการได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณชัชชาติโดนตีน ตีนที่แปลว่าพระบาระพระบาทาน คำถามที่ขนาดล้มเลยนะขนาดไม่ต้องล้มหรอก นะซึ่งการล้มนี่ นะต้องเถียงกันหนักเลยนะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่มีวันได้เห็นการล้มมาตราหนึ่งหนึ่งสองยกเว้นมีการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไปแล้วเท่านั้น ถ้ามันจะเกิดขึ้นในแนวที่ประนีประนอมที่สุดคือการแก้ไข ลดโทษ นะครับจัดการกับส่วนของคนที่จะไปฟ้อง อัตราโทษนะ ต้องลดลงต่ำกว่าสามปีขั้นต่ำเนี่ย นะแล้วสูงสุดก็ไม่ไม่ถึงสิบห้าปี แล้วผู้ที่จะฟ้องก็ต้องเป็นตัวแทนของวังเท่านั้น นะครับใครคนอื่นจะไปฟ้องไม่ได้การประกันตัวต้องมี การไต่สวนต้องอยู่ในที่สาธารณะได้เหมือนทั่วไปตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน นะครับ เวลาอยู่ข้างพวกเราคุณชัชชาติก็เตือนอยู่แล้วจะสู้อะไรนะเราจะไปหวังไปดึงคนอื่นมาทำอย่างที่เราทำเนี่ยคนฐานะที่ต่างกันมันทำต่างทำเท่ากันไม่ได้ แล้วจริงๆเนี่ยการทำเก่งเก่งและกล้า ใน เรื่องแนวทางเนี่ย ต่อให้พูดดีอย่างไรเขาก็จับเข้าคุก คุณชัชชาติได้เป็น ผู้ว่าเนี่ยก็ ชนะเลือกตั้งนี่ก็เรียกว่าเป็นมหัศจรรย์แห่ง แห่งปีแล้วนะแห่งทศวรรษด้วยก็ว่าก็ว่าได้ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้รักษาไว้ให้คุณชัชชาติอยู่ตรงนั้นเนี่ย ได้คุณชัชชาติก็ดีกว่าได้ไอ้สกุลทีได้อัศวินได้รสนาได้อะไรอย่างอื่นนะคนอื่นๆนะเพราะนั้นบางทีเนี่ยนะพวกเราที่ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยจำเป็นต้องรู้เขารู้เรารู้สถานการณ์รู้กาลเทศะ นะครับ แล้วต้องถามตัวเองด้วยเหมือนกันว่า ถ้าเขาตอบอย่างที่เราอยากให้ตอบเนี่ยเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเนี่ยถามว่าเขามีปัญญาทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้แล้วผลกระทบที่กลับมานั้นคุ้มค่าหรือไม่ บางทีถ้าคิดได้เนี่ย อาจจะไม่แม้แต่ถามด้วยซ้ำนะครับบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ